ไม่รู้ละ
ก็ไปยัน
กูก็คอยฟังไอ้นี่มันต้อง
รวมจิตกับอ
วันนี
ออกเช้า
้
สมเนี่ย
มืดนะยังโบ
เดินมาหาเห็ดนะครับเนาะ
ลงไป เที่ยง
เขาหมอขึ้นไหม
วันนี้ที่เท่าไหร่นะ วันที่ 1วันที่หวย
ที่ไหน
ว่าจะกบก็ได้นะ
ออกพอดีนะครับเนาะ
แล้วกำลังเข้าที่ได้
ไม่ค่อยได้ครับได้มาหน่อยเดียว
ไปยังไม่มีเลยเดินดูซีหาไป
เห็ด
ไม่
กูกลับ
เข้าได้
ยังไม่ขึ้น
นะ
หัวสวยนะครับเนี่ย
หน้าเพื่อน
อ๋อ
หน้าเพื่อน
นะ
ที่บ้านยังอยู่ในดินอยู่เลย
2 วัน
โอ้ย
แต่คืนนี้
เห็ด
ไอ้ตัวยานเดิน
ไอ้ที่พอก็อยู่กับใบไม้ก็แปะก็แปะ
จริงนะ
เขาดีไปเดิน
เดินเก็บเรื่อย
ก็ขึ้นแปลงมายาย
ประมาณ2 โลได้ เดินมาแป๊บหนึ่ง
ไอ้แปลงยายก็มีแต่เราแค่ไปไม่รู้
แอบมองแปลงนี้เราก็20 ดอก
แต่สรุปแล้ว
เพิ่งตื่นตอนเช้า
กูกลับบ้านนี่แหละ ไปนอนกูดีกว่า
พิกัดก็
นี่เหมือนกันกล่าวว่าพรุ่งนี้หรือนี่ใครเดินเขาว่าเดินคืนนี้พรุ่งนี้แล้วตาย
บ่อขยะนะครับเนาะ
คงเอา
พอ เฮ็ดขึ้นนะสนิท
บ่อขยะเขากิ้ง นี่ครับ
ปากยาก็ไปแทงอยู่นี่
ดอกสวยๆ
ก็เพิ่งออกเนี่ยเมื่อเช้านี่แหละเมื่อวานก็ไม่รู้เมื่อวานทำไม
เป็นพอกับมั่วแล้วแทงขอบนี่ก็เราแทง
ตรงขอบบ้านขอบสระบ้านมันได้ข้างบ้านมันนิดเลย
ข้างบ้านมันเนี่ย
พอได้กินอยู่
ข้างบ้านไอ้กุ้ย
อ่ะยังไงหน่อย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 
ใครแทงมัน
นะครับ
ใช้กูไหมไอ้เจมคืนนี้
ดอก
ไอ้กุ้ยมาเอาไปเมื่อวานอ่ะ
สวยๆ อยู่ในดินเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวรออีกสัก
หลอกทั้งวัน
เฮเกมว่าคือในเกม
แป๊บหนึ่ง
เออคุยได้จังวะ
โทรมา เกมโทรที่ไอ้
ไอ้รอยแค่สองสาม
เจ๊ปุ้น
บ้านฉันไม่หามหรอก
เมื่อวานตื่น
ใครจะขาหาม
แต่หายแล้วทำงาน
เมื่อวานก็ไม่ได้หา
สวยๆ
คืนก็ไม่ได้ออก
ไอ้เต้เด็ก
คือออกมาเข้าเลย
ไอ้เต้วิ่งกันได้บางเต้
ตูมๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ
ได้
อยู่ในดินก็มี
ต้องได้นั่นแหละ
วิ่งดูตำแป้งมันตำแป้งเหรอ
อยู่ในดินเยอะครับ
แป้งยังหรอก
ยัง
ยังขึ้นไม่ดีครับแต่ก็ได้เยอะ
เอ้ยเขาจะไปหาไม้เลยเนอะเดี๋ยวไล่อยู่ครึ่งวันพอดีเห็ดเขาบ้าน
บอกให้ไล่ กูบอกให้ไล่ของกูเนี่ยเหมาะเลยเดี๋ยว
ไอ้นี่มันโลแล้วบานว่า
คนก็เยอะนะครับเนาะเปิดคนเริ่มเข้าละ
กูชมน้องผมดีกว่า เริ่มพาไปไหนต่อนะครับ
เข้าเยอะมาก
กลับก่อนนะค่อยมาใหม่
พอดีมาเจอพี่เขา
บายบายน่าดู
เออสบาย
บาย
อย่างพูดกับตุ๋ยว่าเนี่ยเห็ดเนี่ย
เฮ้ยพรุ่งนี้ตอนเช้ามืดน่าจะได้
แล้วต้องแดดดีๆอ่ะ
ยังทำท่าไม่รู้เลยว่าจะไปทาง
กลางคืนนี่ก็เดินส่งได้
คืนเดิน
ไหนนะครับเนาะ
มันหน้าออกท่าหน้า
ทำท่าออกไหมครับพี่หนาวกูเข้าบ้าน
ยังไงก็ฝาก พ่อพี่น้อง
มันท่าหน้าออกไปอะไร
ท่านดีกว่า
กดติดตาม
วะ
หนาว
เออ
ตรงนั้น
กด like
หนาวแน่นอนตอน
กด Subscribe อะไรสักอย่าง
ตอนหัวค่ำอ่ะ
เออ
อากาศเย็น
นะครับเนาะ
กลางเนี้ยอะไรเฮ็ด
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ครับ
ฉั นนอนฉันตัวฉันร้อนเลย
เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยว
แต่รู้ว่า
จริงๆ
จะถ่ายมาให้ดู
แกหากิน
พอไปเดินห้าง
อีกครับนี่ครับ
เหล้ามาก
มันจะหนาวๆเย็นๆ
วันนี้เช้าวันที่1ครับ
กินเหล้ามากว่ามันขึ้นหล่อไปกลม
เอาเห็ดก่อนเอา
ประมาณนั้น
สองคนไปหนูสามคนพี่หลาพี่หลาต้องหนักอ่ะสองคนไอ้หนูกลม
หวยครับ นี่
ไอ้หนูให้หัวไปไหน
ว่าเดี๋ยวไปถึงเกียรติ
เนี่ย
เห็ดดอกสวยๆครับ
สองคน
นี่ครับ หัวเข็มก็มีนะครับเนี่ย
ไปยิงไอ้โดมาต้วงจะต้มกิน
ไอโดขึ้นแล้วเลย
เริ่มขึ้น
ทาง
น้ำมันขึ้นนะ
ไอ้ปู่ไฟตื้อนั่น ไอโด
เฮ้ยไปในแป๊บเนี่ยยิงตามบ้านเขา
เห็ดดอกเล็ก
ยี่สกไม่ติดมั้ง
นี่ครับดอกสวยๆ
ฟังตื้อว่ายี่สกมั้ง
เห็ดโคน
ถ้าใช่อ้วนก็ได้เลยนี่ไป ข้างตลาด
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ว่าอะไรตะโล
ไอ้อ้วนเห็นพูดกับใครมันวิ่งไปหมายเนี่ยคุย
2 โลได้
ธุรกิจอยู่นั่นคุยโทรศัพท์
แป๊บเดียว เช้าเดี๋ยวไปดูใหม่
ถึงกระโดดตบไก่ปากเลย
ไม่ได้มันคุย
เดี๋ยวยังไงจะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับเนาะ
เรื่องยังคุยโทรศัพท์ทีขึ้น
เอ้ยเต้า
ตอนนี้ยุงก็เริ่มนวดหูแล้ว
เขาไม่ต้องลงทุน
หิวข้าวด้วยไปกินข้าว
เอา
ไป
มาให้
ก่อนนะครับเนาะ
ได้มา
ลุงเอาไป
เดี๋ยวค่อยไปลุยกันใหม่ยังไงก็ฝาก
เอาหรอก
ไปได้มา
กดติดตามด้วยนะครับ
ตก
เออ
อ๋อ
พิกัดบ่อขยะเขากิ้ง
เฮ้ยใส่ดี
ไม่เอาหน่าเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มันมีแค่สอง
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพื่อ
แล้วเข้าหัวรถนะ